ข้ามรุ่นน้ำกันครับ ครั้งแรกบ่มีตัวครับ นี่รังสอง น้ำมันเริ่มคลอนแล้วครับ ตาม ไฮ่นาครับ ผมก็เลยมาหาใส่ กับดักนกครับ บนหลังสองครับ ผมว่าหลังสองมันมี ก็ยังห้อยยัง กินครับ เหยื่อในหล่อนนะครับ มันเป็นคือยังห้อย ตีนนะครับ เป็นห้อยตีนหนูคือตีน คือตีนจนฟ้อนครับ ครับ เหยื่อ เหยื่อบ่ย่างครับ ครับ เห็นแต่ห้อยตีนครับ สงสัยมัน กินแล้วสงสัยมันบ่ดีดครับ ถ้าเบิ่งหลังต่อไปครับ น้ำเริ่มคลอนแล้วครับ ปูก็หลายครับ ครับ ปูหน้าครับ เริ่ม เริ่มขอนเริ่ม น้ำก็เริ่มขอนแล้วครับ พายเบื้องหลังสามครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เช้านี้ผมใส่ไปสี่หลังครับ ใส่เหยื่อปลาครับ ผม ทางนี้ผมใส่ไปนี่บ่เห็นครับ เห็น เห็นห้อยอยู่ครับ กับดักเสียครับตัวนี้ น่าจะมีแนวกินครับ เห็นห้อยขนครับ ขนครับ มีห้อยขนครับ มันใส่มันต้อง มันใส่มันถือครับ เห็นห้อยขนครับ ครับ แล้วกับดัก บ่เห็นครับ พามาหาเบิ่งครับ ผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้เนี่ย พาหาเบิ่งครับ หลังสามเสียเลยครับ หาเบิ่งครับ เห็นแล้วครับ เห็นผม หลังสามครับ ผมใส่ไว้มื้อเช้าครับ ผม โอ้มันถือแต่มื้อเช้าครับ แล้วผมนำมาติด ติดขาแล้วครับ ผม ถือขาครับ เบิ่งนำกันครับ ผมใส่ไว้มื้อเช้านะครับ นี่ก็กับดัก เหยื่อ ผมใส่เหยื่อปลาครับมื้อเช้านี้ นกหยังน้อครับ นกหยังครับ ผมเหมือนเคยเห็นมันบินอยู่ครับแต่มัน เพิ่น ต้องใช้มันเอิ้นนก อีหลุมบ่ มาแล้วครับ ครับผม ครับ ใส่เป็นสี่หลังครับมื้อเช้านี้ ผมยาม กำลังดบ เบิดแล้วครับสี่หลังก็ ผมสิ เมื่อเลยครับ ท้ายก็ขอกราบ สวัสดีครับ